หมานกับประมาณหลังกูถ่ายครับผม นี่ครับ โอ้ใหญ่เติบครับผม สามเต็ม ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นะครับสิพามายามรอบ นะครับผม ก็บ่รู้ว่าสิถืกหรือบ่นะครับ เมื่อวานบ่ได้มานะครับ เมื่อวานติดธุระนะครับบ่ได้มายามนะครับ น้ำก็ลงเร็วๆครับบ่แม่น รอบข้างโคกเบิดแล้วบ่นะครับ คันปลาถืกแม่นแห้งเบิดแล้วบ่ครับน้ำลงเร็วปานนี้ อู้น้ำบกเบิดเลยครับผม ลงเร็วแห้งครับผมน้ำ บกเบิดแล้วครับอยู่นี่ บรรยากาศนะครับยามมื้อเช้าครับ น้ำบกเบิดครับ บกเกือบวิดหน้ามันนะครับ บ่รู้ว่าสิถืกหรือบ่นะครับ น้ำบกบกเกือบเบิดนะครับ เดี๋ยวเรามายกขึ้นครับผมแป๊บหนึ่งครับ
โอ้บก เฮ็ดเลย ยังหยังเลย จีดี
บ่มีนะครับ
ถ่วมทุกหม่องนี่
น้ำมันเบิด
บ่เส้นเลย
เดี๋ยวต้องย้ายนะครับย้ายไปใส่ใหม่ครับผม
ใส่เงี้ยใหม่ใบใหม่เท่าบัด ไป
เดี๋ยวขออนุญาตลงเรือแป๊บหนึ่งครับผม ส่วนมื้อนี้นะครับ มีเหยื่อมาพร้อม เอามาลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ ใบผงชูรสนะครับ ใบผงชูรส แต่มันบ่แม่นฤดูกาลมันดอกครับผมแต่เอามาลองใส่เบิ่งนะครับว่ามันสิเข้าหรือบ่นะครับ
ฤดูกาลมันพูนช่วงหลังบุญข้าวสาก
นี่นี่ครับ จะสิถือบ่ถือนะครับ แต่ก็ต้องเอามาลองเบิ่งนะครับ
แค่มันก็สามารถ
บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวไปรอลุ้นหลังต่อไปกันครับผม
เอาล้างนี้ก่อนที่ได้ง่ายไปผมคือ น้ำบก
น้ำลงแห้งนะครับ อันนี้ก็แม่นข้างโคกอีกแล้วบ่นี่ มื้อนี้ทรายทับเบิดแล้วบ่จักดอก อืม ปลาสวบอยู่ข้างฝั่งตุบต่ำตุบต่ำเลย
ร้อย หางโค
อันนี้ก็ข้างโคกคือเก่านะครับ หมู่บ้านก็บ่ได้มายามนะครับ ข้างโคกเลยครับผม
ง่ายง่ายง่าย
หาหม่องใส่ไหมครับ
เอา
เดี๋ยวไปรอลุ้นอีกหลังหนึ่งครับผม อ่าครับ เดินทางมาฮอด หลังต่อไปกันแล้วครับผม นี่นะครับใส่ไปนี่นี่ อันนี้ก็บ่แม่นข้างโคกคือกันบ่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย
อันนี้ก็ข้างโคกคือกันนะครับ ลงแห้งครับน้ำ ฝายมันหัวนะครับ ได้ข่าวมากับ บ่รู้ว่าเขาสิเปิดน้ำออก ซ่อมฝายหรือเปล่านะครับ
โอ้ย เจอของ เจอของ
โอ้งูเข้าครับ
เจอเฮ็ดแล้ว
งูหยังนะ
เกลือ เขาไปกินปลาที่นี่ใครลองกัน
ใช้ยกขึ้นเบิ่ง อู้ยตัวบักใหญ่เลยครับ พูน
ตายเจ็ด เขาไปกินปลา ปวดเฮ้ยไม่แห้งเว้ย เอาไปได้ตายอยู่ มันมันกินปลาทองไข่ลอง
หลังนี้งูเข้า
เข้าไปกินปลาที่นี่
เดี๋ยวขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับผม เรียบร้อยนะครับปลดงูออก เรียบร้อยนะครับ ตัวบักใหญ่เลยครับผมซ้ำเขียนนี่แหละ แต่ว่ามันเขาไปกิน กินปลาในรอบนะครับ ท้องไข่ยังลืงเลย เดี๋ยวไปรอลุ้นหลังต่อไปครับผม มาครับเดี๋ยวไปยามหลังกุถ่ายกันนะครับ หมากับขี้เรือมานำครับ หมาก็เป็นตัวหน่อยได้ซ้ำใหญ่กว่าคนนะครับหมาก็ได้
เบิ่งนี่ก็เห็น นี่ก็เห็น น่ากระบก รู้จัก
น้ำก็ลงแห้งครับ
สองมือออก
ใส่ยังก็บ่ถึก
มันสั่นไป ถึกตัวหนึ่งด้วย
อืม
สอง
ถึกสอง โอ้ได้ปนครับมื้อนี้ว่าแต่สิบ่ได้ปน
สาม
ถึกสาม แม่งหลังนี่ถึกสามตัวครับ ปลาดูสองตัวปลาคอตัวหนึ่งครับ
ปลาโดปลาข้อขาด
เขาเอิ่นปลาอย่างปลากระสงบ่คันภาษาไทยเขาเอิ่นปลากระสง
สองสอง คอตัวหนึ่ง
คันภาษาไทยเขาเอิ่นปลากระสงนะครับ กระสงสองตัวปลาคอตัวหนึ่งนะครับ
โอ้โอ้
ดึงกันไปต้องฟังเบิ่ง เดี๋ยวจะไปถ่ายไกลๆ
ไปไปพุ่นละ
โอ้มีตัวอ้วนครับ มานกับมานหลังกูถ่ายครับผม นี่ครับ โอ้ใหญ่เติบครับผม เอาทั้งขวงมือ
จับไปทางไหน
มันจะดีดเต้นออกเลยนะ
อันนี้
มานหลังสุดท้ายครับผม ว่าแต่สิบ่ได้ปนนะครับยังได้ปนอยู่ครับ
เอา
เต้นออกเลยฮะ
เอาเอา
นี่ครับ สามเต็มเลยครับมือนี้ หลังเดียวนะครับ เกือบบ่ได้ปน
น้ำลงแห้งเลย
หลังนี้ก็เกือบข้างโคกคือกันครับ
มันกลัวต้องอีกเลย
แต่ว่าดีเนี่ยหลังนี้ ขวดไปเลิกนะครับ ก็เลย บ่ข้างโคกนะครับแต่ก็เกือบแล้วครับผม อีกหน่อยนึงก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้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  โอ้โอ้
กระสงใหญ่ครับผม กระสงสองแต้ม
เลยสิออก
ปลาช่อนหนึ่งแต้มนะครับผม เกือบบ่ได้ปนนะครับ
แต่มัน ฝนตกมันจะถือดีนะ มันควรต้องอีก
เรียบร้อยครับผม สามแต้ม
โอ้ยยังนั่นก็ได้
ม้าใหญ่ครับผมใหญ่แห้งตัวนี้
ไซบีเรียน ของแท้
ไซบีเรียนผสมโกลเด้นนะครับ ได้มาอย่างละเครื่อง
แล้วแต่ส่วนมันเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับสิพามายามมันครับ เพราะว่าสิเอาเหยื่อมาใส่พร้อมมื้อนี้ มื้อนี้ใส่ใบผงชูรสนะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวสิพามายามเบิ่งนะครับใส่ผงใส่ใบผงชูรสแล้วมันสิถือบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ